หลวงพ่อนุ่ม ธรรมารโม วัดนางในธรรมิการาม เป็นพระเถระห้าแผ่นดิน ผู้มากบารมี และเป็นจุดศูนย์รวมใจของชาววิเศษชัยชาญ ตลอดระยะเวลาที่ท่านปกครองวัดนางในกว่า สามสิบ ปี ปัจจุบันสามารถนมัสการรูปหล่อของท่านได้ในหอบุรพาจารย์ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนุ่มมีหลากหลาย ทั้งเบี้ยแก้ เหรียญรูปเหมือน หลวงพ่อกลุ่ม พุทธิยาโน วัดฝ่าย เริ่มศึกษาวิทยาคมตั้งแต่ยังเป็นฆราวาส เมื่ออุปสมบทจึงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในสรรพวิชาต่างๆ และสามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้เป็นอย่างดี วัตถุมงคลของหลวงพ่อกลุ่มได้แก่รูปถ่ายอัดกรอบกระจก เบี้ยแก้ ตะกรุดมนุษย์ยักษ์ และเหรียญรูปเหมือนที่ออกในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์หก พระครูวิตถารสมณกิจ หลวงพ่อคำ วัดโพปล้ำ มีชื่อเสียงตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่ห้า มีศีลาจารวัตรอันงดงาม สมถะ ใจดี ไม่สะสมเงินทอง ชื่อเสียงของท่านขจรขจายไปจนพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานสมณศักดิ์ให้แก่ท่านว่า พระครูวิตถาระสมณกิจ วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงของท่านคือ เบี้ยแก้ หลวงปู่เล็กจันทสโร วัดธรรมนบ หรือพระครูวิชาญพัฒนกิจ ซึ่งได้รับยกย่องเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำน้อย เป็นลูกศิษย์ของพระเกจิอาจารย์อาทิหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในด้านกรรมฐานท่านเป็นลูกศิษย์พระสุธรรมธีรคุณ วงจันทวังโส และได้เรียนวิชาแพทย์กับหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุด้วย วัตถุมงคลที่สร้างโดยหลวงปู่เล็กได้แก่ เหรียญรูปเหมือนเมื่อคราวที่ท่านมีอายุครบแปดรอบ เหรียญเสมาเนื้อทองคำลงยาหลังหนุมาน และเหรียญพระพุทธรูปไข่ที่ออกเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อเต่าธรรมสโร วัดน้ำพุสิทธาราม พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านการแพทย์แผนโบราณ ชื่อเสียงของท่านทำให้มีผู้ป่วยมาให้ท่านรักษาเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อเต่าได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายชนิด ทั้งผ้ายันต์ ตะกรุด ปลาตะเพียน พระผง และเหรียญรูปเหมือนของท่าน ทั้งที่เป็นเหรียญเสมาเนื้อเงินลงถม และเหรียญทองแดง